แปลจากศาลเป็นภาษาชาวบ้าน นั่นก็คือ มันเป็นเรื่องไร้สาระ ผม MR. NUTTOO วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวในกระแสสังคมในตอนนี้อย่างตรงไปตรงมาอย่างมีเหตุผล เราจะไม่เคาะกันว่า คุณอาสนธิฝากข้อความนี้ มาถึงใครและเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า การที่มีการทดลอง การตกน้ำใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพี่อัดอาจารย์บันเทพหมอธวัชชัย ก็มีการยื่นคำร้องต่อศาลว่าเรา ละเมิดศาลแต่จริงๆผมจะอธิบายว่าการกระทำแบบนี้ เขากำลังจะใช้กฎหมายข่มขู่เพื่อไม่ให้เราพูดบางสิ่งบางอย่าง แต่ผมจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันพูดได้และมันก็ไม่ผิดซึ่งคุณเองไม่ได้รู้กฎหมายคนเดียวบนโลกนี้นะครับคนอื่นเขาก็รู้ไม่ต่างจากคุณคุณเก่งมาจากไหน คนอื่นเขาก็สามารถเก่งแบบคุณได้และก็ยังสามารถเก่งกว่าคุณได้อีกเช่นกันนะครับ ผมฟังคุณอาสนธิพูดถึงเรื่องนี้แล้วรู้สึก มันตรงใจสิ่งที่ผมพูดเพราะผมบอกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่ภาคเอกชนและกลุ่มคนที่รวมตัวกันกระทำเรื่องนี้เนี่ย เราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลหรือหมิ่นศาลแม้แต่อย่างใดเลยไม่เลยเราไม่ได้ให้ศาลเปลี่ยนคำตัดสินไม่ พี่อัจฉริยะก็ไม่ได้หมายความว่าติการกระทำเหล่านี้แต่เป็นการทดสอบ ว่าในสมมติฐานที่เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นและมันก็ไม่มีทางเป็นจริง นะครับ แล้วสิ่งที่คุณไปยื่นต่อศาลเนี่ยมันเป็นแค่กระบวนการข่มขู่ทางอ้อมเพื่อให้คนน่ะไม่อยากทำอีกเพื่อต้องการไม่ต้องไปต่อสู้รบปรบมือในคดีต่างๆบางคนไม่มีเงินที่จะต่อสู้แต่บางคนเขามีแล้วเขาก็มีเยอะกว่าพวกคุณเยอะด้วยเพราะฉะนั้นการข่มการข่มขู่เหล่านี้ มันไม่ไม่ได้มีความหมายสำหรับทุกคนนะครับบางคนที่กลัวก็อาจจะหยุด แต่บางคนที่ไม่ได้กลัวเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้หยุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณคุณตั้งศาลลบแบบนี้ไปกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแต่คุณอย่าลืม คุณสนธิก็มีทีมทนายที่ปรึกษา เก่งไม่น้อยไปกว่าคุณและผมคิดว่าอาจจะเก่งกว่าคุณด้วยซ้ำนะครับคุณทนายซอโซ่คุณทนายของนายซอโซ่นะครับเพราะฉะนั้น การที่ยื่นร้องต่อศาลและศาลมี ศาลมีความเห็นยกคำร้องเนี่ยผมจะบอกว่าทางภาษากฎหมายเนี่ยการยกคำร้องเนี่ย ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณร้องมา มันไม่ได้เข้าข่ายความผิดใดๆ เพราะฉะนั้น แปลเป็นภาษาชาวบ้านสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยตั้งตั้งเรื่องที่จะยื่นคำร้องมา ศาลมองว่าไม่ได้มีประเด็นไหนที่มันจะเข้าข่ายเลยหรือภาษาชาวบ้านก็คือสิ่งที่คุณยื่นมาทั้งหมดไร้สาระนั่นเอง ไม่มีประโยชน์ใดๆที่ศาลจะฟังแล้วจะเชื่อแล้วเอาไปตั้งเรื่องฟ้องกับคนที่ทำต่างๆเพราะเจตนาที่เขาทำบริสุทธิ์เพื่อช่วยเหลือคน ไม่ได้เพื่อกลั่นแกล้งใคร นะครับดูที่เจตนาและการกระทำของเขาถ้าเขาต้องการต้องการกระทำเหล่านั้นกลั่นแกล้งคนอื่นให้ได้รับความเสียหายอันนั้นก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วเจตนาของเขาต้องการให้ศาลตัดสินเปลี่ยนเบี่ยงคำตัดสินไปอีกอย่างหนึ่งนี่มันก็อีกประเด็นหนึ่งแต่อันนี้ไม่ใช่ครับเขาต้องการความกระจ่างแจ้งชัดในสังคมว่าประเด็นเนี้ย มันเป็นจริงอย่างที่พวกคุณกล่าวกล่าวอ้างกันหรือเปล่าแต่ศาลอ่านข้อมูลต่างๆที่คุณทำแล้วเชื่อใน เชื่อในสิ่งที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งตัวขึ้นมา เขาเรียกว่าต้องการความเป็นจริงให้สังคมเพราะฉะนั้นศาลเห็นข้อมูลที่คุณพยายามจะยืมศาลเป็นตัวต่อสู้ เพราะฉะนั้น การต่อสู้ของคุณในแบบฉบับนี้สอบตกครับ ศาลไม่เอาด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนั่นหมายความว่าศาลที่กรณีที่ศาลจะยกคำร้องนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณเสนอมายื่นต่อศาลมาเนี่ย ฟังไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำเช่นนั้น พูดง่ายๆคือคุณอาสนธิ ได้เกริ่นนำบทเรื่องนี้ไปหมดแล้วสิ่งที่คุณทำถ้าพูดเป็นชาวบ้านก็คือมันไร้สาระสิ้นดี ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ในทางหลักการและแม้กระทั่งในทางหลักการและและเหตุผลก็ไม่เข้าเลยผมอ่ะผมมิสเตอร์ NUTTOO เนี่ยเคยให้ความเห็นตั้งแต่แรกแล้วมันไม่เข้าข่ายเลยมันไม่เข้าข่ายสิ่งที่คุณกำลังจะพูดเลยเราไม่ได้มีอำนาจไปบีบศาลเพื่อให้ศาลตัดสินอย่างที่เราต้องการอย่างนั้นอ่ะละเมิดอำนาจศาลหรือวิเคราะห์วิจารณ์ศาลไปในทางเสียหายอันนี้ก็คือหมิ่นศาลเพราะฉะนั้นมันไม่เข้าข่ายประเด็นไหนเลยมันจะเป็นไปได้ยังไง คุณกำลังจะใช้ช่องทางกฎหมายที่จะยื่นคำร้องแบบนี้เขียนเสือให้วัวกลัวก็คือต้องการขู่ทางอ้อมนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผลประชาชนกินข้าวเยอะนะครับ เขาไม่ได้กินแกบแกบกินแค่บางคน แต่บางคนกินข้าวกินผัก ฉลาดก็มีเยอะนะครับอย่าประมาณตน อย่าประมาณตนประชาชนผิดและอย่าประเมินตัวเองว่าตัวเองมีความรู้เหนือคนอื่นเพราะเหนือฟ้าย่อมมีฟ้ามิสเตอร์ NUTTOO สวัสดีครับ ช็อตเด็ดและช็อตสำคัญคนบนเรือกำลังจะลงจากเรือ มีอะไรในช็อตนี้เพื่อนๆดูให้ดีเพื่อนๆจะเห็นอะไรบางอย่าง ผมมิสเตอร์ NUTTOO วิเคราะห์วิจารณ์กระแสสังคมแบบตรงไปตรงมาอย่างมีเหตุผลจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความครับเท้าความก่อนนะครับเรื่องทั้งนี้ทั้งนั้นที่มันเกิดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเรือลงเรือหรือคำกล่าวอ้างใดๆก็ตามของคนบนเรือ ล้วนแล้วแต่อยู่ อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมของมวลชนที่คอยติดตามอยู่ตลอดเวลาแต่มาจับโป๊ะเอาประเด็นนี้ ประเด็นนี้ก่อนจะลงเรือ ว่า ก่อนจะลงเรือเนี่ยเขาไปไหนมา แล้วมาลงเรือ แล้วก่อนลงเรือ <coughs> ก่อนลงเรือ เขาไม่ถึงยกรองเท้าแล้วเคาะเอาทรายออก บนเรือมันมีทรายหรือครับ พี่น้อง พี่น้องลองดูนะ ผมหยุดเป็นภาพนิ่งไว้เพราะช็อตภาพนิ่งตรงนี้มันจะหาค่อนข้างยากผมก็เลยต้องหยุดช็อตภาพนิ่งนี้ไว้ว่าเขายกรองเท้ามาเคาะทรายเพื่อเอาทรายในรองเท้าออกประเด็นคือ ประเด็นคือเขาอยู่บนเรือ แต่ ทำไมเขาถึงมีทราย เพื่อนๆแปลกใจไหมครับ เขาอยู่บนเรือเขาไปเอาทรายมาจากไหน ทรายมันตกมาจากฟากฟ้าหรือเปล่า หรือเขากระโดดลงน้ำไปว่ายน้ำเล่นแล้วมันก็ทรายเข้าเท้า มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ ผมมองแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้นะ หรือเขาขึ้นไปบนบกก่อน แล้วไปวิ่งเล่นไล่จับกันแล้วทรายก็เลยเข้ารองเท้า เป็นไปได้ไหมเอออันนี้พอจะมีเค้าโครงที่จะเป็นไปได้ แต่ มันก็จะมีพิรุธสิครับ แต่ประเด็นคือลืมเคาะทรายออกไงก่อนที่จะขึ้นเรือ หรือเปล่า อันนี้เป็นการสันนิษฐานล้วนๆเลยนะ เวลาเราเห็นภาพอะไรบางอย่างเราก็จะเก็บมาเพื่อสันนิษฐานความเป็นจริงว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนก่อนออกจากเรือไปและกลับจากเรือกลับจากออกไปและกลับเข้ามามีอะไรที่มันแปลกผิดแปลกแหวกแนวบ้าง อืมแต่สิ่งหนึ่งที่แปลกแน่ๆเขาออกเรือไป มีคนไป แต่เขากลับมามีคนกลับมาไม่ครบอันนี้ชัดเจน ประเด็นนี้มีใครได้ติดตามและได้เอาประเด็นนี้ไปซักถามเพื่อเป็นประเด็นทางสังคมหรือประเด็นในคดีความหรือไม่ นะครับ ประเด็นนี้ชัดเจนนะครับว่าเขา ขึ้นเรือไปแล้วเขามาเคาะทรายออกจากรองเท้าเขาเขาตอบว่าเรามีมันในทรายมีรองเท้าผมเคยดูเขาเคยเขาเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะแต่ แต่ แต่ ทรายมาจากไหน ในเมื่อเขาขึ้นเรือ อ่าเพื่อนๆแปลกใจไหมครับ อ่าเขาขึ้นเรือแต่มีทรายมันดูแปลกเนาะมันดูแปลกให้พวกให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันคิดและตั้งคำถามนะครับมาดูคลิปใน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 ภาพภาพเนี้ย ว่าทราย มันจะมาจากไหนได้บ้างเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะครับว่า ที่มาที่ไปของทรายมันจะมีเยอะไหมในการล่องเรือไปแถวๆนั้นแล้วมันมีทรายเข้ามาในนี้ แล้วหลายๆคนก็เป็นนะแต่ผมจับภาพ <coughs> คนนี้ไว้เนี่ย นะครับว่ามันเห็นชัดไงเขายกรองเท้าจริงๆเขายกขึ้นสูงกว่านี้เขาจะยกขึ้นเสมอไหล่เลยเขาจะยกขึ้นเสมอไหล่เลยเพื่อเขย่าเพื่อเขย่าเอาเศษเศษทรายเศษอะไรในรองเท้าออกซึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ แต่เขาลืมตัวครับไปว่าเมื่อเขาขึ้นเรือไปแล้วมันมีทรายอยู่ในรองเท้าได้อย่างไรอันนี้คือคำถามสำคัญที่เราควรจะจับจ้องและติดตามคำตอบ ประเด็นนี้ให้ได้ว่า ทรายมาจากไหน นะครับเพื่อนๆลองคิดตามผมและลองตั้งคำถามมาดูว่า ทรายมันจะมาจากไหนได้บ้างนะครับแล้วเรามาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบประเด็นนี้กันซึ่งผมก็มีที่มาที่ไปและมีคำตอบในใจอยู่แล้วแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงใจผู้ เอฟ ซี และหลายๆคนที่คิดตามผมก็เลยต้องมาตั้งคำถามเพื่อให้คอสังคมสงสัยว่าเราจะหาคำตอบจากทรายได้ยังไงในบริเวณนั้นว่ามันมาจากไหนนั่นเอง ผม ก็อยากเอาประเด็นนี้อยากปลุกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อให้สังคมช่วยกันถามและช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป นะครับว่าเผื่อมันจะไปเข้าหูเข้าตาใครและทุกคนจะได้เก็ตและเข้าใจที่มาที่ไปของของอ่า step ที่เรากำลังจะตามหาหนึ่ง สอง สาม สี่เราควรจะตามหาจากอะไรบ้างพิรุธต่างๆจากที่เกิดขึ้นจากคนบนเรือนั่นเอง อย่าลืมมาตมาตั้งคำถามในคลิปนี้และมาตอบคลิปนี้กันนะครับว่า มันมาจากไหน แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำคลิป เพิ่มเติมผมมิสเตอร์ NUTTOO รายงานสวัสดีครับ